ก้าวไปติดอยู่ จอดแกจะโบ้งตัวดับจำเปลือไม่ติดตำปลือเมียเราก็มาตั้งหน้าต่างรอบเลวไอ้เปรตปึ้งเดียวดับเลย ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ไม่เคยติดอีกเลยรถกูกับเพื่อนแน่นอนเลย ร้อยจริงของเขาน่ะรักนี่นะครับเด็ก คือยอมรับเลยเด็ดนั่นแหละมึงกันกับเด็กไม่เอาแกกูแม่ไม้เกินมากจ้ะเราแก่แล้ว
พี่แก้วนี่จีบแม่ไม้เหรอคะ
ครับ ไอ้คืนป้านอนโรงแรม มึงยังเอารถเลยแกว่าแกมึงพุ่งหรือมาก เอารถเลยแกอ๋อแกนไรนะตี 5ถึงตี 7ได้คืน5 ดอกมึงคิดเลย แต่มึงเอามันและกล้วยชุน น้ำเตี๋ยวโบก็ <laughs> อดยาจูบเลยครูเกินว่า ดีใจอะไร จึงมึงกันจบกับแดกเกอร์หันใจเดินไม่จับแค่เดียวเลยเพื่อน ห้ายากินเนี่ยจ้ะ ยาเลยกูแรกายอยู่ในสมาคม ภูมิปัญญาใจยาปืนบ้าน
พี่แก้วมียาขายด้วยเลยคะ
กับแกก็เดียว
ดีไหมล่ะ
อ๋อดีน้องเออคนกลางบ้านปีคนแก่แก่กินคนละชุดคนละชุด ว่างนี้ตุ่มไม้เต้าหมดแล้วไอ้เร็วนอนเทแล้วกัน เอาไปไหนแล้วกันไม้เต้ากันนอนเท มันต่ำจนยากูไม่ปากกายไอ้เปรตนั่น มันเปรตนั่น เลย ตึงวันมึงกันใจแต่ได้แค่เดียวใจอะต้องว่าปลัดตนนู้น ใจก็ปลัดตนนู้น เพื่อแกได้ปลัดหรอห่อขึ้นไปแล้วแก ยืนเฉยๆปลัดใจ ตามไม่คิดเลยเปรตนี่เลยมาขึ้นแจ้งกับกูจ้ะ แต่ว่าใจที่ว่ามึงขึ้นนั่นขึ้นไปใจขึ้นไม่เอาหรอกคอยนอกเห็นไหม ขึ้นตอนนู้นนี่ขึ้นใจ ตามบ้าๆกูเลย แรงไงดีตามไปตอกไป เกลียดนี่กูคนตามไม่ตรงประเด็นหรือกูตอบยากกูนี่อันปอตากูต่อยอยู่เด็กเจ้าเดียวปอแม่ยาย ต่อยกับต่อยตามไม่คิดเรามาตั้งยืนอยู่หน้าบ้านเตือนแล้วว่าลูกว่าต่อยจะรับไปเลย ยืนอยู่แล้วรับปลื้อกูเตือนเตือนแล้วเลย พี่ชอบนี่ปัจจัยใต้นี่กูเบื่อเต็มที่ปัจจัยกว่ารังนะพูดว่าจอยออกมาชัดเจน คำว่าเมียปัจจัยกว่ารังไงเลยว่าไอ้ร้อยเมีย my wife เมียของฉัน my wife อ๋ออันแรกมาตากูแต่เดิมวันนี้ตั้มกูว่าเมียนี่เต็มได้นานแหละไหมกูว่า my wife original ไอ้ร้อยเมียดังเดิมกูเลย อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลง หอมร้อยนะ นี่ เมียอะไรก็ my wife ผัว husband ไอ้ร้อยก็ผัว husband คือผัวอย่างจับแล้วอาจเป็นอย่างอาจเป็น จึงเมียใจแต่ my wife ว่าแกเลยมันไม่ไหวอ๋อ อ๋อแน่นอนเลย ร้อยไอ้ทองไม่เกี่ยวดิ เหตุใจมึงไม่จบป่ะจ้าเตยเบื่อกูไม่จบเลยประเทศไทยดิกูเบื่อเต็มที่เลยเรียนยาก มึงแหลกกล้องทิ้งเดียวเรียกอะไรทิ้งนี่ที่เรายืนนี่ก็อยากได้ที่เรายืนนี่ทนกลวย ต้นกรี ต้นกรี วันนี้ก็นั้นประธานสมาคมเกรถพ่วงข้างว่าไปไหนครับตัดต้นกล้วยไอ้นั่งว่ะ ไปตึงปกวัด